ล่าค่ะ ที่มือเปล่าค่ะต่อไปที่มือเปล่าใครมีที่มือเปล่าตอนนี้บ้างชัดเจนเขียนว่าชัดเจนมาการเปลี่ยนมือที่กรรมสิทธิ์เขียนว่าชัดเจนมาค่ะเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องยินดีต้อนรับสู่ห้องอาจารย์หมูนะวันนี้เป็นยังไงบ้างเสียงชัดไหม ชัดเจนค่ะชัดเจนพี่อมรเสียงชัดไหม เพิ่งซื้อไมค์มา เพิ่งใช้ไมค์ค่ะ เพิ่งใช้ไมค์ชัดเจนนะชัดเจนนะ ที่กรรมสิทธิ์ไปแล้วนะเปลี่ยนมือต้องชัดเจนนะอย่าโอนลอยกันอย่าโอนด้วยวาจาจะจ่ายตังก่อน พูดง่ายๆพูดภาษาง่ายๆเลยอย่าจ่ายตังก่อนจ่ายไปยื่นหมูยื่นแมวฉันจ่ายตังไปคุณโอนที่มาให้ฉันอย่าทำเหมือนคำถามที่เขามาถามอาจารย์ว่าโอนซื้อพ่อซื้อกันพ่อซื้อกันให้ตังเรียบร้อยแล้วมีหลักฐานพ่อโอนตังให้เขาแล้วว่าเขาให้พ่อมาอยู่แล้วครอบครัวพ่อมาอยู่มาแล้ว10 กว่าปีแล้วยังไม่โอนมาเป็นของพ่อเลยแต่เพื่อนพ่อคนนั้นตายไปแล้วแล้วพ่อก็ตายไปแล้ว ทำยังไงล่ะ มันก็มีทางออกคือถ้าลักษณะนี้ใครเจอลักษณะนี้ ไม่ต้องไปตามญาติเลยค่ะถ้าคุณอยู่มาเป็น10 ปีคุณไปทำเรื่องครอบครองปรปักษ์เลยซึ่งจะ